I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ครับบอสเอริกเทนฮากฝูงผีอยู่ในช่วงขาขึ้นเอริกเทนฮากเฮดโค้ชของ Manchester United ได้ออกมายืนกรานนะครับว่าทีมของเขากำลังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นแม้เพิ่งจะโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาสอนบอลคาบ้านถึงสามประตูต่อศูนย์โดยความพ่ายแพ้หนล่าสุดทำให้ปีศาจแดงปาชัยห้าจากสิบเกมแรกที่ลงสนามในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้อยู่อันดับที่แปดบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแม้ผลงานขัดใจแฟนบอลนะครับแต่เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ได้ประกาศอย่างมั่นใจว่าทีมปีศาจแดงของเขากำลังดีวันดีคืนเราชนะสามเกมก่อนหน้านี้สปิริตการต่อสู้ดีมากขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่าเราอยู่ในช่วงขาขึ้นนะช่วงออกสตาร์ทของฤดูกาลนี้มันยากลำบากแต่ตอนนี้เราอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วพวกเราต้องอดทนแล้วมันจะดีขึ้นแต่ผมมีความสุขที่นักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บบางคนกลับมาและทีมของเราจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกเอริกเทนฮากกล่าวปวดหัวกับบอสของเราเลยนะครับสถานการณ์ทีมในตอนนี้ยังจะบอกว่าขาขึ้นอีกแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงนะครับคิดว่าอย่างไรกับประเด็นของเอริกเทนฮากที่บอกว่าทีมปีศาจแดงกำลังอยู่ในช่วงของขาขึ้นลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอึ้งเลยเอริกเทนฮากยอมรับสร้างผีให้เหมือนอาแจกไม่ได้เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับตรงไปตรงมานะครับว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้ทัพปีศาจแดงเล่นได้เหมือนกับอาแจกอัมสเตอร์ดัมที่ประสบความสำเร็จของเขาโดยเอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้กับทางสกายสปอร์ตหลังจบเกมยูไนเต็ดแพ้เละเทะคาลังให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเอริกเทนฮากกล่าวว่าเราจะไม่เล่นฟุตบอลอย่างที่เราเคยเล่นที่อาแจกที่นี่เพราะตอนนี้ผมทำงานกับนักเตะคนอื่นแล้วและนั่นไม่ใช่เหตุผลที่ผมย้ายมาที่นี่บอสใหญ่ชาวดัตช์กล่าวเนื้อหาของผู้เล่นที่คุณมีคือตัวกำหนดว่าคุณจะต้องเล่นอย่างไรนั่นคือเหตุผลที่เราเล่นกันอยู่ที่นี่กับแนวทางที่แตกต่างจากสมัยที่ผมคุมอาแจกมันต้องไปในทิศทางนี้เพราะผมไม่สามารถเล่นแบบเดียวกันที่นี่ได้มันไม่ได้อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดฟุตบอลที่อาแจกเป็นไปตามปกติของพวกเขาส่วนที่นี่เราเล่น direct football มากขึ้นและเราเองก็มีผู้เล่นที่เหมาะสมที่จะเล่นแบบนั้นโดยเฉพาะผู้เล่นในแดนหน้าทั้งนี้นะครับเอริกเทนฮากสร้างอาแจกให้โลกต้องฮือฮาหลังจากที่เอาชนะเรอัลมาดริดกับจูเวนตุสได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบเก้า ก่อนไปแพ้อย่างไม่น่าแพ้ให้กับสเปอร์นะครับในรอบตัดเชือกท่ามกลางผู้เล่นโกลเด้นบอยในสมัยนั้นอย่างแฟรงกี้เดยองฮาคิมซีเยสและมัตไทเดอลิกไปจนถึงอังเดโอนาน่าลิซานโดมาติเนสและดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับสองผู้เล่นของยูไนเต็ดที่ก็อยู่เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดเรืองรองดังกล่าวโดยเอริกเทนฮากพาอาแจกอัมสเตอร์ดัมคว้าแชมป์ลีกไปสามสมัยดัตช์คัพสองสมัยในปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบเอ็ด อีกด้วยและย้ายมาปีศาจแดงในปี สองพั พันยี่สิบสอง สร้างความฮือฮาได้ในฤดูกาลแรกนะครับด้วยพาทีมปีศาจแดงกลับมาติดท็อปโฟร์อีกครั้งและมีถ้วยคาราบาวคัพติดมือตั้งแต่ฤดูกาลแรกจึงเป็นที่คาดหวังของแฟนปีศาจแดงว่าเอริกเทนฮากจะคือคนที่ใช่สำหรับแมนยูไนเต็ดแต่ตอนนี้แอดมินก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะครับว่าเอริกเทนฮากจะเป็นคนที่ใช่สำหรับปีศาจแดงหรือไม่ก็ต้องกลับมาถามเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงในประเทศไทยของเรานะครับว่ายังไว้ใจเอริกเทนฮากให้คุมทีมต่อไปหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับลองพิมพ์มาพูดคุยกันดูต่อประเด็นดังกล่าวเอริกเทนฮากขาเก้าอี้สั่นส่องเรตกุนซือแมนยูไนเต็ดคนใหม่ใครเต็งจ๋าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาตกอยู่ในโผกุนซืออันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกที่จะโดนปลดเป็นรายต่อไปนะครับหลังสร้างผลงานเลวร้ายอย่างต่อเนื่องในเกมที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้คาบ้านต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนิดสู้กันไม่ได้คาลังโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยในตอนนี้กุนซือชาวดัตช์เริ่มถูกสื่อมองว่ามีโอกาสตกเก้าอี้มากขึ้นนะครับเนื่องจากซีซั่นนี้พวกเขาพาทีมออกสตาร์ทได้อย่างเลวร้ายโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ไปแล้วถึงห้านัดจากสิบนัดแรกของลีกเมืองผู้ดีจากผลงานดังกล่าวนะครับส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรั้งอันดับที่แปดของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดเก็บได้เพียงสิบห้าคะแนนเท่านั้นตามหลังท็อตแนมฮอตสเปอร์จ่าฝูงที่ยังไม่แพ้ใครถึงสิบเอ็ดแต้มและเท่านั้นไม่พอนะครับปีศาจแดงยังมีสถิติยิงประตูที่เลวร้ายและเสียประตูมากกว่าอีกต่างหากเนื่องจากพวกเขาซัดไปได้แค่สิบเอ็ดลูกเท่านั้นจากการลงสนามสิบนัดแรกนะครับและเสียไปถึงสิบหกลูกผลประตูได้เสียติดลบห้าประตูด้วยเหตุผลนี้นะครับล้านพูที่ถูกต้องตามกฎหมายของประเทศอังกฤษจึงกลับมาปรับอัตราต่อรองกุนซือคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดอีกหนโดยยังคงยกให้ซีเนดีนซีดานอดีตนายใหญ่ทีมเรอัลมาดริดที่ยังว่างงานในตอนนี้รั้งตำแหน่งเต็งหนึ่งเช่นเดิมจากอัตราต่อรองล่าสุดนะครับแทงหนึ่งได้สี่ไม่รวมทุนสำหรับเต็งสองนะครับได้แก่ยูเลียนนาเกเรมันกุนซือของทีมชาติเยอรมันตามด้วยแกมพอตเตอร์อดีตนายใหญ่ของเชลซีนอกจากนี้นะครับอัตราต่อรองถัดไปประกอบไปด้วยอันโตนิโอคอนเต้อดีตกุนซือของสเปอร์และแกเรตเซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษซึ่งมีอัตราต่อรองเท่ากับดิอีโกซิเมโอเน่กุนซือของตาหมีแอตเลติโกมาดริดนะครับก็อยู่ในข่ายที่จะเข้ามาคุมปีศาจแดงเช่นเดียวกันหากเอริกเทนฮากต้องกระเด็นตกเก้าอี้ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสื่อโหมผีสนคว้าเลอนอมังเติมแก่งแนวรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวให้ความสนใจคว้าตัวเลอนอมองกองหลังตัวเก่งของเรียวโซซิดัดมาร่วมทีมตามรายงานล่าสุดของฟิคเยสนะครับสื่อของสเปนได้ระบุว่าปีศาจแดงเป็นทีมที่มีโอกาสมากที่สุดนะครับที่จะคว้าตัวกองหลังรายนี้ไปร่วมทีมและพวกเขาต้องการตัวกองหลังรายนี้ไปเสริมทัพโดยด่วนในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ทันทีและมีการคาดการณ์ว่าจะมาแทนที่ของแฮร์รี่แม็กควายอีกด้วยโดยแฮร์รี่แม็กควายนั้นถูกคาดการณ์กันว่าจะต้องเก็บข้าวของออกจากทีมในเร็วๆนี้ หลังเจ้าตัวไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเท่าไหร่นักหลังจากที่เอริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมหากนักเตะในทีมไม่ล้มเจ็บนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็จะไม่ได้รับโอกาสการลงสนามในขณะที่ตัวเขาเองก็ต้องการลงสนามที่ต่อเนื่องและคาดว่าน่าจะอำลาทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้เช่นเดียวกันโดยมีเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับที่พร้อมจะยื่นข้อเสนออีกรอบเข้ามาดึงตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปร่วมทีมขณะที่เลอนอร์มองนั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในศึกลาลิก้าสเปนในฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามนะครับการคว้าตัวเขามาร่วมทีมอาจไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับยูไนเต็ดหลังจากที่เรอัลมาดริดเองก็สนใจตัวกองหลังรายนี้เช่นเดียวกันโดยพวกเขาหวังที่จะดึงตัวเข้ามาเพื่อทดแทนนาโซเฟอร์นันเดสปากันหลังวัย ยี่สิบหก ปีจะได้รับโอกาสในการลงสนามให้กับทีมใหญ่ในช่วงไม่กี่เดือนต่อจากนี้นะครับและการได้ลงสนามในนามของยูไนเต็ดหรือเรอัลมาดริดนั้นก็เป็นเรื่องยากที่เจ้าตัวจะปฏิเสธเช่นเดียวกัน ปิดท้ายกันที่ชนะทั้งในและนอกสนามโดกูโพสต์เอาคืนแอนโทนีแบบเจ็บแสบแนวรุกเรือใบสีฟ้าโพสต์รูปจังหวะมีปัญหากับปีกปีศาจแดงพร้อมแคปชั่นหลังคว้าชัยชนะดาร์บี้แมตช์โดกูปีกตัวจี๊ดของแมนเชสเตอร์ซิตี้โพสต์ยินดีชัยชนะในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ด้วยรูปจังหวะที่มีเรื่องกระทบกระทั่งกับแอนโทนีสองแข้งต่างถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมก่อนที่จะมีเรื่องราวกันนะครับจากจังหวะที่แอนโทนีที่ออกอาการอารมณ์ไม่ดีที่ได้ลงสนามเพียงแค่ช่วงท้ายเกมก่อนไปหวดนอกเกมใส่ปีกเบลเยียมก่อนที่จะมีปากเสียงกันนะครับและปีกบราซิเลียนรวมถึงบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมต้องโดนใบเหลืองไปในช่วงท้ายเกมนะครับในเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกเอาชนะได้ถึงโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจบเกมนะครับโดกูเอาคืนแอนโทนีด้วยการโพสต์ภาพจังหวะดังกล่าวพร้อมแคปชั่นเย็นไว้แมนเชสเตอร์เป็นสีฟ้าจังหวะนี้ก็น่าเกลียดจริงๆนะครับสำหรับแอนโทนีขนาดเราเราเป็นแฟนปีศาจแดงเห็นแล้วยังหงุดหงิดเลยนะครับไปเล่นนอกเกมแบบนี้ไม่มีอะไรดีเลยนะครับนอกจากผลงานในสนามช่วงนี้จะไม่ค่อยดีแล้วยังมีเรื่องนอกสนามให้พัวพันอีกนะครับและนี่อาจจะเป็นเหตุผลนะครับที่เจ้าตัวไม่ค่อยมีสมาธิในการลงสนามเลยทำให้เอริกเทนฮากไม่ได้ส่งเป็นตัวจริงตั้งแต่ที่เจ้าตัวกลับมาร่วมทีมอีกรอบและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอ
And ice cubes.
กราบสวัสดี
Have a drink that'll put me in the right mood.
ครับ
eighty proof's gonna lower my I Q. And I've been the same way since high school. Uh, I look shorty right in her brown eyes. She about to take a trip to cloud nine. I'm the man, baby.